ในการสำรวจยกระดับการศึกษาเป็นฐานรองรับงานทางด้านเศรษฐกิจต่อไป ยังมี ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือครอบครัวของโรงเรียนเมืองสิบเอ็ดเนี่ยมันเป็นโรงเรียน โรงเรียนพิเศษนะฮะแล้วก็สมาคมผู้ปกครองสมาคมศิษย์เก่านะครับซึ่งตอนนี้เราทำงานร่วมตั้งแต่เด็กก็จะรู้ว่าเราดูทุกเรื่องเกี่ยวกับเด็กเองนะครับในแต่ละโรงเรียนที่ต่างๆเพราะฉะนั้นที่เราจะได้ลงไปสำรวจแล้วก็เราก็มาดูในส่วนของเมืองพัทยา ในส่วนของผมเบื้องต้น
รายสถานศึกษาของ ก็ถึงสื่อมวลชน
คือคือตอนนี้ ไม่ใช่แค่เพียงเมืองสิบเอ็ด โรงเรียนเดียวนะตอนนี้ได้สำรวจทั้งหมด ให้นโยบายไปให้สำรวจทั้งหมดทั้งสิบเอ็ดโรง ตั้งแต่โรงเรียนเมืองหนึ่งจนถึงโรงเรียนเมืองสิบเอ็ด นะครับเกี่ยวกับทางด้านในเรื่องของกายภาพความพร้อม ทางด้าน ในในทุกๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่วัสดุครุภัณฑ์ นะครับและที่สำคัญก็คือครูผู้สอน นะครับครูผู้สอนในการที่จะพัฒนาในส่วนของโรงเรียนเมืองพัทยาเนี่ยให้รองรับการเจริญเติบโต ของทาง อี อี ซี ด้วยนะครับอย่างวันนี้เมืองสิบเอ็ดเนี่ยมันมีอยู่สองประเด็นในประเด็นแรกเนี่ยโรงเรียนเมืองสิบเอ็ดเนี่ยได้รับ คัดเลือกจากทางส่วนกลางก็คือคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ คณะที่สิบสามนะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้าน วัฒนธรรม แรงงานกีฬาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะครับ ซึ่งก็จะ ปรับปรุงให้โรงเรียนเมืองสิบเอ็ดเนี่ยเป็นโรงเรียนนำร่องของประเทศ ในการที่จะสอนให้กับลูกหลานนะครับใน ส่วนที่ ให้เป็นไปตามความต้องการของของเด็กหรือว่าของสังคมในขณะนี้เนี่ยเริ่มอยู่ในระหว่างการ พัฒนาหลักสูตรนะครับซึ่งทาง คณะกรรมการปฏิรูปประเทศกับโรงเรียนเมืองสิบเอ็ดได้ดำเนินการร่วมกันอยู่ นะครับซึ่งต่อไปเนี่ยก็เหมือนกับว่าในเมืองสิบเอ็ดเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเตรียมความพร้อม สำหรับเด็กที่มีความต้องการในแต่ละสาขาอย่างเช่นในเรื่องของทางด้านแพทย์ วิศวะ นะครับอาอาชีพอื่นอย่างเช่นไปทางด้าน ราชการคือไปทางโรงเรียนเตรียมต่างๆนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของที่จะรองรับในเรื่องของ อี อี ซี ไม่ว่าจะในเรื่องของทางเทคโนโลยีต่างๆที่ที่เป็นในเรื่องของการศึกษาในรูปแบบสมัยใหม่หรือว่าเป็นเป็นวิชาการในสมัยใหม่ซึ่งเป็นอาชีพซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ย ได้รับการเติบโตมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตาร์ทอัพทั้งหลายซึ่งเมืองสิบเอ็ดเนี่ยก็จะเป็นฐานในการผลิตแล้วก็ให้ความรู้กับเด็กที่จะไปตามสาขาต่างๆซึ่งก็จะต้องมีการพัฒนาในหลายต่อหลายเรื่องซึ่งก็ต้องทำร่วมกัน ในเบื้องต้นเนี่ยณขณะนี้เนี่ยทั้งสิบเอ็ดโรงเนี่ย เรามาดูในเรื่องของคุณภาพชีวิตของเด็กครูผู้ปกครอง นะครับที่เรียนอย่างนี้ก็เพราะว่าเด็กก็คือเรื่องของอาคารสถานที่น้ำกินน้ำใช้ห้องน้ำห้องท่า นะครับทางครูนะครับผู้บริหารด้วยนะครับซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่คอยดูแลเด็กเนี่ยความพร้อมต่างๆเหล่านี้นะครับที่มีอยู่เท่าที่ดูแลถ้าดูแล้วเนี่ยทั้งสิบเอ็ดโรงจะต้องมีการปรับปรุงเพื่อที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของครูและนักเรียนเนี่ยดีนะครับเพื่อที่จะ เป็นสิ่งสนับสนุนในเรื่องของการเรียน ในเรื่องของผู้ปกครองก็เช่นเดียวกันนะครับผู้ปกครองเนี่ยที่นี่ไม่ว่าจะเป็นทุกโรงเรียนเนี่ย อาจจะมีสมาคมผู้ปกครองและครูนะครับหรือแม้แต่ในส่วนของสมาคมศิษย์เก่าหรือคณะกรรมการสถานศึกษา ที่จะต้องมาทำงานร่วมกันในส่วนของเรื่อง การประสานงานระหว่างชุมชน นะครับครูแล้วก็โรงเรียน นะฮะส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมีการพัฒนารองรับก็คือสถานที่สำหรับที่จะให้ ผู้ปกครองเนี่ยนะครับได้มาใช้ร่วมกันในบริเวณพื้นที่โรงเรียนไม่ว่าจะเป็นการรับการส่งนักเรียนมาโรงเรียนนะครับหรือกลับจากโรงเรียนกลับบ้านเพื่อที่จะเป็นการ สร้างความปลอดภัยนะครับแล้วก็ ความสะดวกสบายให้กับนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองในเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนที่สำคัญในเรื่องหลักสูตรเนี่ยเราก็มองว่าทั้งสิบเอ็ดโรงเรียนของเมืองพัทยาเนี่ย นอกจากโรงเรียนนำร่องโรงเรียนเมืองสิบเอ็ดแล้วเนี่ยในอีกสิบโรงเรียนของเมืองพัทยาเนี่ยนะครับก็จะต้องมีในส่วนของเรื่องการที่จะต้องสร้าง จุดเด่นในการรองรับ นะครับในเรื่องของการพัฒนาของเมืองด้วย นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอาจจะต้องมีหลักสูตรเกี่ยวกับในเรื่องของการส่งเด็กไปในส่วนของทางด้านทางอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหรือว่าในส่วนของทางอีกสิบอุตสาหกรรมหลักของ อี อี ซี ซึ่งจะต้องเป็นการสร้างพื้นฐานตั้งแต่ตั้งแต่ในส่วนของทางในโรงเรียนในส่วนของในระดับมัธยมเพื่อ ต่อไปสู่ระดับมหาวิทยาลัยในอุดมศึกษาต่อไป นะครับก็จะเป็นการการพัฒนาซึ่งซึ่งโครงสร้างพื้นฐานของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมอยู่แล้วนะครับก็มีแค่ในส่วนของการปรับปรุงนะฮะในในเรื่องของเพื่อที่จะทำให้เป็นไปตามเป้าหมายได้